น้องอังเปาให้โชค นี่ให้หวยมาห้างวดซ้อนครับผม ห้างวดซ้อนแล้ว งวดล่าสุด 65 หวยลาวพัฒนาวันที่ 1 เมษาว่าหัน จับให้ 365 ครับ ออกเลขล่าง 65 เต็มๆ เลย มื้อนี้สิมาจับให้ลาวพัฒนาวันที่ 4 เมษาครับ 2565 ครับ น้องอังเปา นี่มื้อนี้ให้มันมาเด้อ บักหลาจับหวยลาวพัฒนาเด้อ ให้สามตัวตรงๆ เลย นี่ คันได้ปุ๊บสิซื้อของให้ เอ้า ฮึบ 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 ได้ไป
มันคาบไปแล้วพ่อ
เออ เอ้ย ไปแล้ว ใบเตย เอามาเร็ว เดี๋ยวเอาหมู่นี้เก็บใส่กล่องก่อน เดี๋ยว มา นี่ครับ คาปากเลย นี่ครับ ตัวแรกครับ เดี๋ยวอังเปาไปก่อน ปล่อยอังเปาไปก่อนครับ 4 ครับผม 4 นี่ครับ ตัวแรก 4 ตัวแรก 4 นะครับ เดี๋ยวเขียนไปก่อน มาแล้วครับ มาแล้ว อังเปามาอีกแล้วครับ พร้อมแล้ว อังเปา มาลูกแม่ ตัวที่สองครับผม เอา ตัวที่สองครับ ตัวแรกเลยสิ ฮึบ เรียกมาลูก เรียกมา ตัวใดที่มันออกอะ สามตัว เรียกมา ฮึบ ไปแล้วครับ พุ่น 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 อยู่คาปากเลยครับ ถ่ายนำไปเลย ไม่ต้องกดพัก เป็นธรรมชาติไปเลย เออ ไปละ นี่ครับ ยกปากเลย นี่ครับ ตัวที่สอง มึง ผู้ใดยำจนมุนดีเลย ได้ตัวใดบุ 8 ครับผม
อันนี้ดี
8 นี่ครับ
ตัวนี้แหละ
ตัวที่สอง 8 เขียนไว้ก่อนนะครับ
กลับกัน
48 โอ้ย จัง <laughs> พี่น้องเอ้ย งวดนี้ แค่แนวทางนะครับ เป็นแค่แนวทาง แนวทางหวยลาวพัฒนา 4 เมษาครับผม 2565 อ้าว ตัวที่สามครับผม ธรรมดาเลขชุดมันมีสี่ตัว แต่ว่านี่เทจับสามตัวครับ สามตัวตรงๆ ก็เอาละเนาะ ว่าแต่มันเข้า เอา มา อังเปา ตัวที่สามลูก เอาแม่นๆ เรียกมา เรียกมา หนูเรียกมา เรียกมา เรียกมาเรียกมาอุ้ยเนาะบ่ทันได้จับ บ่ทันได้มักบ่ทันได้มักคนว่าบ่ทันได้มัก เอาลูกเอา เรียกมาเร็ว เสยครับ ใหญ่สองตัวบ่เอาตัวที่สามลูกตัวที่สามเด้อหวยลาวพัฒนาเด้อวันที่ 4เด้อ เรียกมาลูกเรียกมา
อยู่ที่ปากอะพ่อ
ฮะ
อยู่ที่ปาก
ไปแล้วเหรอ
ครับไปแล้ว
เอาไปมาไปมา อุ๊บ
ถามมานะ เห็นไหม
นะ นี่อยู่ปากเลยครับตัวที่สามนี่ตัวที่สาม ไป หมานหมานเด้อลูกเด้อสามตัวตรงๆนี่เด้อมื้อนี้เด้อไอ้วันที่ 4มื้อวันจันทร์เด้อ นี่ครับน้องอังเปาครับผม มึงไล่อยู่กลาง เป็นตัวเลขเด้อครับ ไล่อยู่กลางแมว
ไม่มันเป็นตัวเลข พี่เห็น
2
เลขคู่
482ครับผมสามตัว482หวยลาวพัฒนาครับ โดยอังเปาน้องอังเปาครับผม นี่ครับผมสองสามตัวหนึ่งๆเลย นี่ อีกสองตัวมี 48 42 28
82
อันเดียวกัน 82
อ้าวเออ
ก็สี่
84
84ได้แล้ว48ได้แล้ว28เออ อันนี้กันนะครับ นี่ เพราะว่า4กับ25นี่เป็นตัวเดียวกันครับนี่ นี่ 45กับ85ตัวเน้นของอังเปาด้วยครับนี่ นี่ครับผม เอาอังเปามา นี่ครับหวยลาวพัฒนาครับผม ลาวพัฒนา วันที่ 4 เมษาวันจันทร์ที่ 4 เมษายน 2565ครับผม นี่ จากน้องอังเปาครับอังเปาให้โชค นี่น้องอังเปาครับผม ให้มาแล้วหางวดซ้อนครับนี่
อยู่ไทย
นี่งวดที่ 6ครับนี่งวดที่ 6เลยนี่ มือสิได้หยังบุเพราะว่าอันนั้นก็ซื้อให้แล้วครับ อันนั้นก็ซื้อสามตัวตรงครับซื้อให้ นี่บ้านไม่บ้านหยังก็ซื้อให้แล้วครับ ไป เอา อังเปา บ๊ายบาย ครับ ขอให้โชคให้หมานครับผม เป็นแค่แนวทางนะครับผม ให้โชคให้หมาน ไปเบิ่งไล่อยู่ข้างๆ แมว เบิ่งไล่ครับ เบิ่งไล่
ทั้งนี้ ทั้งนี้
นี่เห็นบ่ เป็นตัวเลขเลยครับ เป็นแมวให้โชคครับผม อ้าว โอเค
แม่มา
โชคดีครับผม ขอให้โชคให้หมานครับผม น้องอังเปาให้โชคครับ
ขึ้นมา ขึ้นมา